มีรถทั้งหมด 400 คันในระยะเวลา 4 วัน 50,000 บาทนะครับ
ครับ
50,000 บาทรวมแวตแล้ว ราคาปรับขึ้นครั้งละ 2,000 บาทไปเรื่อยๆ
ครับ
21 20,000 บาท แม่ง ทุบแตกปะวะ
ไม่ได้
โอ้โหเชฟพระเจ้าเนี่ยโอ้โหพระเจ้า
มาอีกแล้ว
รอเฟซบุ๊กเด้งพอดีกูหงายกันทั้งสองคน ไม่กล้าพิงข้างหลังเลยเสียวๆใจคอ
ให้ผมเอามือค้ำอยู่เนี่ย
ฮะผมอะนั่งให้มันอยู่ตรงกลางมากที่สุดเลย
ครับ
ถ้ามันมีอะไรผมก็อยู่ตรงกลางเนี่ยแหละเนี่ยศูนย์ผมว่าดีมากเลย
พี่หาย
อ้าวนั่นแหละปัญหา
ลงไม่ได้แล้ว
นั่นแหละคือปัญหา สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้าอยู่ในเพจของสยามอินเตอร์การประมูลง่าย
ใครๆก็ประมูลได้
ก็ประมูลได้ ๆนะครับ
ครับผม
อย่างที่บอกไว้นะช่วงเนี้ยตอนนี้รถเราเริ่มเข้ามาแล้วต้น
โอ้เยอะเยอะเริ่มเยอะ
ต้องบอกแล้วเริ่มเยอะแล้วจากที่เราห่างหายไปเกือบเดือนหนึ่ง
ครับ ใช่
รถวันที่ 10เนี่ยก็มีรถเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นประมาณเกือบ100
ครับ
คันแล้วก็เรามีรีวิวด้านหลังก็คือวันศุกร์นี้
ใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่ครับต้น
ศุกร์นี้วันนี้วันที่5 6 7วันที่ 7 ครับ
6 7วันที่ 7ก็มารีวิวรถตรงนี้อีกประมาณ100 คันแล้วก็วันกรมศูนย์วันที่ 8 มีอีกประมาณ200
ครับ
คัน
ครับ
มีรถทั้งหมด 400 คันในระยะเวลา 4 วันนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าอะไรน่าสนใจใครอยากได้รถกลุ่มไหน
เยอะมาก ครับ
ใครอยากได้รถกลุ่มไหนอะไรไงฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับไอตอนขึ้นน่ะ ไม่ค่อยยาก
นะ
ไอตอนลงเนี่ยกูเสียว
พลาดแล้วแบบหลังหักเลยนะ
ต้นบอกยอดไลค์มันตกไป อะไรที่ง่ายๆเราไม่ค่อยทำกันเนาะต้นเนาะ
คันนี้
ลำดับที่15ครับ 50,000 บาทนะครับ
ครับ
50,000 บาทรวมแวตแล้วราคาปรับขึ้นครั้งละ 2,000 บาทไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ
โอ้หน้าสวยหน้าสวย
รถปีอะไรครับต้น
ปี03 603 03 นะครับ
ปี 03รถ 17รถ17 ปี
เดิมๆ
เดิมๆปิดเลยอย่าไปลงเยอะลานที่
โอ้ห้องเครื่อง
1ลำดับที่
ครับ
19นะครับปี 11 รถ
ครับ
9 ปีต้นราคาเปิด 255 เป็นไงครับ
โอ้25ถูกมาก
ถูกมาก
ถูกมาก
หน้าร้านเท่าไหร่
หน้าร้าน39
มาดูข้างใน
ปี11นะฮะตัวสุดท้ายนะครับ
มาดูข้างในมาดูข้างในส่อง ภายในสวยรถเดิมเนาะต้นเนาะ
แต่สวยคันนี้สวย
สวยอีกแล้วมาเชิญเลยลำดับที่13เกรด B ก็คือรถโอเคอ่ะก็ถือว่าไม่มีชน
ขาว ใช่รถ อันนี้สีขาวมุกนะฮะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ 3 GT
3 เปิดราคา 466นี่ราคาเปิดเลยลูกค้านี่คือขายเลยประมูล
ป้ายแดง 1.2 ล้าน
1.2 ล้าน
ครับ1.2 ล้านครับ
รถปี 2016 14รถ 6 ปี
14 ครับ ครับ ครับ
หน้าร้านขายเท่าไหร่ตรงนี้
หน้าร้านตัวนี้ต้องมี600,000 กว่า
600,000 กว่า
ครับ
เราเปิด 400,000 กว่าแจ๊สเป็นไงครับต้น
โอ้อันนี้ตัวท็อป
และ GK นี่ไงคน กำลังหาพอดี
SV Plus ตัวนี้ตัวท็อปเลยท็อปสุดแล้ว
ลำดับที่ 4 Honda Jazz เกรดอะไรครับต้น
เกรด C นะฮะ C
โอ้ภายในสวยครับ
รุ่นท็อปนะครับ
ผู้หญิงขับ
โหราคาแรงเอาพี่รู้ได้ไง
กลิ่นออก ตุๆหน่อยนึง
ตัว HV ครับ S
อ๋อ iVTEC SV 800,000 กว่า
คันนี้
ป้ายแดง
ปี15
ปี 15 รถ 5 ปีเปิดแค่เพียง
312
300,000 บ้าเหอะ
ถูก
ขายอย่างนี้ดูถูกกันชัดๆนี่คือแจ๊สอีกคันหนึ่งแจ๊สไม่ได้มีคันเดียวนะครับมีเยอะเลยสีขาวโคตรสวยเป็นไงแจ๊ส
312ครับ ปี14
อ๋อด้อยกว่าปีหนึ่งนะครับ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เนี่ยพี่ดูเกรดก่อนนี่เกรด A
แต่นี่เกรด A A minor ไหมหรือ A
A อ่ะผมให้ A บวกแล้ว
หรือ A plus
A plus
A plus โอเค
ฮะ รถสวย
A plus นะครับก็ปี 15 เปิด 300,000 ปี 14 เปิด 280,000 มี 2 คันแล้วนะมี 2 คัน
28 ครับ
21 20,000 บาทแม่ง ถูกแตกปะวะ
ไม่แตกอยู่แล้วครับ
แตกอยู่แล้ว
ครับ
20,000 บาทรถปีอะไรรถตู้
2004ครับ
2004 รถ 16 ปีรถตู้เหลือ 26,000 โหแม่งลูกค้าเอ้ยอย่าเลือกเยอะคันละ
ถูกมาก
26,000 รถตู้
อันนี้รถร้านซักรีดมาพี่อ่านดู รถร้านซักรีดเห็นไหมนี่
อาสามูลนิธิปอเต็กตึงไอ้ส้นตีน รถตู้ขนศพ มานี่เครื่องดีแน่นอน
พี่ลองเข้าไปนั่งดู
ไอ้เหี้ยขนศพไอ้เหี้ยมึงส่องดิมีอะไรละเอาเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ครับ
โอเคโอ้โหเชฟพระเจ้าพระเจ้าโอ้พระเจ้า
มาอีกแล้ว
ล้อแม็กต้นลำดับที่23วันศุกร์นี้มาเจอ
3 ว่า ปี12
ปี 12ป้ายแดงนี่มันจะล้านนะ
1.6 2,400แล้วพี่
1.6 ล้าน นี่ราคาเปิดนะลูกค้านะ
2,500แล้วพี่นี่รถไม่ชนนะ
แต่ไม่ มีหน้าแมวหน้าหมาหาเหวนี่จบเท่านี้เลยนะรถไม่ชนด้วยล้อแม็กด้วยรถครอบครัว บ้าเราที่อื่นขายกัน 3-4 แสนเรา 160,000 รถอย่างนี้ลูกค้าเริ่มต้น 160,000 รถครอบครัวหน้าร้านขายเกือบ 400,000 เราเปิด 160,000 คันนี้ถ้าสู้ต้องมี 200,000 ขึ้นผมเดานะ ฉะนั้นลูกค้าสนใจเชิญเลยรถ8 ปีเองจากล้านกว่าบาทแม่งเหลือแค่นี้เอง รุ่นแคปติว่า 1.6 ล้านใช่เหรอล้านต้นเปล่า
ดีเซลตัวนี้
ดีเซลโอ้โหลูกค้าแม่งแบบสวยมากต้องมานะลำดับที่เท่าไหร่วะต้นอีกทีดิฮะ
ได้ ถูกมาก ลำดับที่23
23 ลูกค้า
ครับ
Fortuner
470,000ครับ
อ๋อคันนี้นี่เอง
อันนี้แหละไม่ยอมลง
อันนี้ Fortuner ตัวนี้ครบรอบ 50 ปีของ Toyota พอดี
สีนี้เหรอครับ
มันเป็นสีอ่อนกว่านี้ แต่นี่ลูกค้าไปทำมาเป็นสีอื่น สีแก่กว่า
อ๋อ เหรอครับผมชอบนะคันนี้นะมันมีโดนไหมครับต้น
มีครับมี
Fortuner
ไม่เยอะไม่หนักไม่หนัก
โดนตรงไหน
นิดเดียว
โอเค
นิดเดียวถึงคนขับ2,000 คน นิดเดียว
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอันนี้คือรถกลุ่ม150คันผมมารีวิวให้ดู
ไอ้ที่เรารีวิวนี่คือรถเข้าใหม่หมดเลยนะ
รถเข้าใหม่หมดเลยถูกนี้นะครับ 50 คัน
ครับผม ไม่ใช่รถเหลือนะ
นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถใหม่นะครับรถประมาณป้ายแดงซึ่งครั้งที่แล้วผมรีวิวไปแค่ 30-40 คันเองเดี๋ยววันนี้รีวิวอีก30คันไม่ต้องดาวออกรถได้เลยแบบรถ